สวัสดีครับ ผมอาจารย์ธรรมศักดิ์รุจิรายันยงนะครับคณบดีวิทยาลัยวิศวกรรมศาสตร์ วันนี้เรามาเยี่ยมชมกลุ่ม ไฮเทคนะครับซึ่งประกอบด้วย 5 คณะนะครับมีวิทยาลัยวิศวกรรมศาสตร์ครับวิทยาลัยนวัตกรรมดิจิทัลเทคโนโลยีนะครับ คณะ นวัตกรรมเกษตรนะครับคณะเทคโนโลยีอาหารและก็สถาบันการบินนะครับวันนี้เราจะมาเยี่ยมคณะที่อยู่บนตึกนี้ครับก็เป็นวิทยาลัยนวัตกรรมดิจิทัลเทคโนโลยีนะครับ เราจะบุกไปที่ห้องเกมนะครับซึ่งวันนี้มีเกมดีๆมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเดี๋ยวลองไปติดตามกันนะครับตามผมมาครับ ครับตอนนี้ผมอยู่กับอาจารย์สุเมธและก็อาจารย์มนตรีนะครับสวัสดีอีกครั้งนะครับ จากวิทยาลัย นวัตกรรมดิจิตอลเทคโนโลยีนะครับอาจารย์มนตรีครับทราบมาว่าทาง ภาควิชา เกมนะครับแล้วก็ e-sport เนี่ยนะครับได้ปล่อยเกมตัวใหม่นะครับอาจารย์ให้รายละเอียดตัวนี้นิดนึงครับว่าเป็นเกมแบบไหนครับ
ครับก็พอดีโครงการนี้นะครับก็เป็นโครงการที่เราได้รับทุนสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์นะครับซึ่งก็เป็นหน่วยงานภาคเหมือนกึ่งๆองค์กรรัฐนะครับที่ สนับสนุนในการสร้างสื่อดีๆนะครับเราก็ในฐานะที่เรา สร้างเกมสอนบุคลากรมาเยอะเนี่ยนะครับเราก็ได้ส่งโครงการยื่นเข้าไปขอเสนอนะครับขอรับทุนนะครับซึ่งก็ได้รับทุนมานะครับเราก็เลยเอา วิถีไทยนะครับที่เป็นอาหารไทยๆเนี่ยนะครับ ที่เป็น วิถีชาวบ้านเนี่ยนะครับมาทำเป็นเกมนะครับโดยนำเอาอาหารที่เป็นสตรีทฟู้ดนะครับที่ได้รับความนิยมขึ้นชื่อที่คนไทยรู้จักเนี่ยนะครับ ก็เอามาทำเป็นเกมชื่อว่าเกม RimTHang Bangkok Street Food ครับผมอาจารย์
อ๋อก็คือเป็นเกมการทำอาหารนะครับซึ่งกรุงเทพเราเนี่ยขึ้นชื่อทางด้านอาหารริมทางหรือว่าสตรีทฟู้ดที่ฝรั่งเรียกกันนะครับก็เลยจับตัวนี้มาเป็นจุดขายนะครับ อาจารย์สุเมธครับ
ครับผม
อาจารย์ก็เป็นทีมงานในตัวนี้ด้วยอาจารย์พอให้รายละเอียดหน่อยครับว่าขั้นตอนการสร้างเกมนี้เป็นยังไงทีมงานเป็นยังไงบ้างครับแล้วก็ไอเดียต่างๆ
โครงการนี้เราก็รวมตัวกับทีมนักศึกษาปัจจุบันแล้วก็ศิษย์เก่านะครับซึ่งเราก็ได้เริ่มทำเกมเนี่ยโดยอาจารย์มนตรีเนี่ยก็วางคอนเซปต์เกมไว้ว่าต้องเอาพวกเกมที่เป็นเกมเกี่ยวกับไทยๆเนี่ยแล้วก็คอนเซปต์ก็คือริมทางเนี่ยอาหารริมทางบ้านเราเนี่ยขึ้นชื่อเราก็เลยรวมทีมมาหลังจากนั้นก็มาคิดวิเคราะห์กันว่าเอ๊ะจะนำเสนอรูปแบบเกมยังไงดี แต่ว่าตอนที่คิดเนี่ยเราเนื่องจากว่าเมื่อก่อนเนี่ยสาขาคอมพิวเตอร์เกมมัลติมีเดียมันมีเกมตัวหนึ่งที่ชื่อว่าเกมส้มตำนะครับเป็นเกมที่ได้รับความนิยมสูงมากมีคนโหลดประมาณ 500,000 โหลดได้นะครับก็เราก็เอามาเป็นรากฐานแล้วก็ต่อยอดขึ้นมาเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็ทีมงานที่ทำเนี่ยเราก็รวมฝ่ายกราฟิกที่เป็นศิษย์เก่าแล้วก็ฝ่าย programming ที่เป็นศิษย์เก่าเนี่ยใช้เวลาทำประมาณ1ปีครับแล้วก็หลังจากทำเสร็จเนี่ยนะครับก็เราก็ได้เผยแพร่ไปแล้วก็ผลที่เผยแพร่ไปเนี่ยอาจารย์มนตรีก็มีข้อมูลใช่ไหมครับ
ครับก็หลักๆเนี่ยเกมของเราเนี่ยทำเป็นอยู่ในแพลตฟอร์ม mobile นะครับได้ทั้งระบบปฏิบัติการ iOS แล้วก็ Android นะครับก็ตอนนี้เผยแพร่เรียบร้อยแล้วนะครับก็มีคนดาวน์โหลดอยู่ 20,000 กว่าคนแล้วนะครับณตอนนี้แล้วก็มีคอมเมนต์รีวิวต่างๆอยากให้เพิ่ม จำนวนด่านเพิ่มมากขึ้นคือเราทำเนี่ย100 ด่านนะครับ10 รายการอาหาร แล้วก็10 สถานที่นะครับที่เป็นขึ้นชื่อที่คนไทยรู้จักแล้วก็คนต่างชาติรู้จัก
อันนั้นเราก็เห็นว่าในหนึ่งเกมเนี่ยก็ใช้ทั้งคนจำนวนมากนะครับใช้ทั้งเวลาในการพัฒนานะครับทีนี้แน่นอนครับอาจารย์ ผมเข้าใจว่าไม่ใช่มีแค่เกมริมทางนะที่ผ่านมาทางด้าน ของหลักสูตรเนี่ยน่าจะมีหลายเกมอาจารย์ลองเกริ่นให้หน่อยครับ
จริงๆเราก็มีเกมดีๆหลายเกมนะครับที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นเกมพอเพียงนะครับที่เอาแนวคิดตามพระราชดำริของรัชกาลที่9นะครับมาทำเป็นเกมชื่อว่าเกมพอเพียงก็คนก็ดาวน์โหลดกันทั่วประเทศนะครับแล้วก็ให้เด็กๆที่อยู่ตามโรงเรียน ได้เรียนรู้ไปด้วยนะครับมีเกมเนนสิกขาพิชิต5มารนะครับ แล้วก็มีเกมที่นักศึกษาที่เขาทำในระหว่างเรียนแล้วก็ จบการศึกษาไปเนี่ยเป็นโปรเจกต์จบเนี่ยนะครับอย่างเช่นเกม
เป็นโปรเจกต์ครับ
แดนมรณะที่เอาเปรตนะครับมาทำเป็นเกมที่แนวแบบสยองขวัญอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็มีเกมสารไทยที่
ใช่ครับ
อาจารย์สุเมธได้เป็นที่ปรึกษาด้วยนะครับตอนนี้ก็ดังครับผม
ครับก็ สารไทยเนี่ยก็เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อต้นเดือนที่แล้วนะครับก็เป็นเกมที่ได้รับความนิยมขึ้นอันดับหนึ่งของ store mobile ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ ทำยอดขายได้ดีมากเลยซึ่งมีฐานแฟนคลับเป็นแสนเลยนะครับตอนนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ศิษย์เก่าของสาขาคอมพิวเตอร์เกมเนี่ยได้พัฒนาขึ้นมาแล้วก็ต่อยอดตั้งแต่ตอนเรียนจนออกมาเป็น product ที่ได้รับความนิยมแล้วก็ขายจริงแล้วก็ได้ผลตอบรับที่ดีมาก
ครับฟังดูก็น่าตื่นเต้นนะครับ
ใช่ครับ
อาจารย์ครับ ทราบมาว่าทาง วิทยาลัยเนี่ยนะครับเพิ่งปรับปรุงหลักสูตรใหม่เป็นมีคำว่า e-sport เข้ามาอาจารย์ขยายความตรงนี้นิดนึงครับ
ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าเริ่มต้นเนี่ยเราเปิดเป็นหลักสูตรที่สอนพัฒนาเกมแห่งแรกในประเทศไทยนะครับระดับปริญญาตรีตั้งแต่ปี 2547 นะครับแล้วก็มาในยุคปัจจุบันเนี้ยอาชีพต่างๆเนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้วก็ การเล่นเกมเนี่ยมันไม่ได้แค่เล่นเกมอยู่กับบ้านคนเดียวแล้วมันมีการแข่งขันมันมีการ เป็นงานได้จริงๆนะครับมีบริษัทที่เปิดทางด้าน e-sport จำนวนมากนะครับที่จำเป็นต้องการบุคลากรทางด้านนี้ แล้วก็ผู้ปกครองก็เริ่มให้การสนับสนุนในการที่เด็กนักศึกษาเนี่ยนะครับมาเล่นเกมเป็นในเชิงของกีฬานะครับดังนั้นเนี่ยด้วยการที่เราเห็นอนาคตของตลาดอุตสาหกรรมทางด้าน e-sport ที่มันมีโอกาสเติบโตเนี่ย เราก็ได้เปิดแขนงขึ้นมาอีกหนึ่งแขนงนะครับดังนั้นเนี่ยสาขาตอนนี้ของเรามีทั้งแขนงที่เป็นพัฒนาเกม แขนงที่เป็น e-sport โดยเฉพาะนะครับแล้วเราเปิดปีแรกเนี่ยก็ได้รับความสนใจจากน้องๆมาเข้ามาเรียนหลายคนเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็มองว่าเป็นโอกาสนะครับสำหรับเด็กในอนาคตแล้วก็เป็นอาชีพในอนาคตนะครับ
ครับถ้าทุกท่านสังเกตนะครับเก้าอี้แต่ละตัวนี่ก็เป็นเหมาะมากครับกับการเล่นเกมนะครับอาจารย์มนตรีครับขอคำถามสุดท้ายครับก่อนที่เราจะไปชมในห้องแลบกันนะครับ น้องๆที่ไม่ได้เรียนสายวิทย์น้องๆเรียนสายศิลป์เนี่ยสามารถมาเรียนเกมนี้ได้ไหมครับ
ครับ ได้แน่นอนครับเพราะว่าเราเปิดรับทุกสาขาวิชาทุกสายนะครับก็คือการทำเกมเนี่ยบางทีมันไม่ได้มีแค่วิทย์อย่างเดียวนะครับมันมีศิลปะนะครับแล้วก็มีการออกแบบด้วยนะครับรวมทั้ง e-sport จริงๆก็หลายคนที่เข้ามาเรียนเนี่ยนะครับก็มีคนเก่งๆเยอะเพราะว่าการเล่นเกมที่เป็นแบบ e-sport เนี่ยก็บางทีก็ต้องใช้ความรู้มีทักษะในการวางแผนด้วยดังนั้นเนี่ยเรารับหมดเลยนะครับที่เข้ามาแล้วเราก็เริ่มต้นจากที่นี่ทั้งหมดเลยนะครับ
ครับ จะเห็นว่าการทำงานการสร้างเกมมันต้องทำเป็นทีมนะครับเพราะมันใช้ทักษะหลากหลายนะครับก็อาจจะใช้บุคลากรหลายๆฝ่ายเข้ามาทั้งความคิดสร้างสรรค์ทั้งทางด้านความเชี่ยวชาญทางด้านการ coding ต่างๆนะครับซึ่งตัวนี้ก็มีประโยชน์นะครับน้องๆที่จบมัธยมนะครับจบสายวิชาชีพนะครับปวชปวสสามารถเข้ามาเรียนได้นะครับเดี๋ยวสำหรับวันนี้ก่อนที่เราจะเข้าไปชมนะครับวันนี้ผมทั้งอาจารย์ทั้งสองท่านนะครับขอลาไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับขอบคุณมาก
สวัสดีครับ
ครับ
ครับสวัสดี
อาจารย์
สวัสดีครับ
ครับ